ก็ซื้อเพราะว่ามันมีม้า
เพราะว่าแพ็กเกจละหนึ่ง
อันนี้บูดปะเนี่ย
จบ
แล้วก็แล้เหม็นเหรอหรือยังไง
โอ้โห
กลิ่นก็เลยแบบเหมือนไม่มีจริงหาย
อืมเหมือนขี้มูกอ่ะ
สวัสดีค่ะชาวเน็ต โอ้ยเราสัญญากันว่าเราจะไม่พูดอะไรใช่ไหมคะ โอเค ไม่พูด
หนูบอกว่าหนูจะอยู่หลังกล้องไง
เห็นกล้องไม่ได้อยากออกกล้องเหมือนพ่อเขาเดะเลยนะคะชาวเน็ตอ่ะโอเค วันนี้นะคะอย่าเรียกว่ารีวิวน้ำหอม ไม่ใช่การรีวิวน้ำหอม เป็นการบอกแล้วกันว่าเราชอบน้ำหอมกลิ่นประมาณไหน การจะบอกว่าของโฟจริงๆอ่ะมีน้ำหอมเยอะมากที่บ้าน แต่ว่าจะเลือกมาสามกลิ่นที่ใช้บ่อย ฉีดบ่อยกับซื้อซ้ำตลอดถ้าเกิดมันหมด
โอ้เราสามกลิ่นแล้วให้เนี่ยเอามาทำไมเยอะจัง
ให้เนี่ยมาอวด
ดูเหมือนอวดเลยเนาะ
ให้เนี่ยมาอวด
เป็นเหมือนอวดเลือกสามอันเนาะอันนี้ดีกว่าหนึ่งสองสามอ่ะ
อันนี้ซื้อเพราะขวดแน่นอนเลย
ซื้อเพราะกลิ่น
เหรอตอนแรก
ตอนแรกดูจากขวดก่อน
เออ น่าจะเป็นขวดเพราะเอนี่น่าจะชอ่บขวดอะไรอย่างนี้
เออใช
พูดถึงสามกลิ่นนี้ก่อน ขวดดีท่านผู้ชม
มีคนแอบรีวิวอยู่
ของไอ้นี่อ่ะให้พูดของไอ้นี่ก่อน อันนี้
มอชิโน่
เพราะว่าแพ็กเกจละหนึ่ง
ใช่เอดี้จะเลือกน่ารักก่อน พอน่ารักเสร็จแล้วถึงจะดมกลิ่น ถ้าเกิดว่ากลิ่นแบบเอ้ยโอเค
อ่ะ
ก็จะซื้อเลย
อ่ะ
อาจจะเป็นคนเนี่ย อย่างอันเนี้ยก็ซื้อเพราะว่ามันมีม้า
แล้วอันนี้
แต่อันเนี้ยมันหอมจริง เหมือนช่วงนึงมันเป็นกระแสเนาะ
มันฮิตมันก็ต้องมีแหละ
ทุกคนต้องแบบเออทุกคนต้องมี Jo Malone แล้วเราก็เข้าไป Jo Malone แล้วก็พยายามหาอันที่เราชอบที่สุด เพราะว่าอยากมี
เออ
Jo Malone
เหมือนกันเพราะว่าอะไรที่มันฮิตเราก็ต้องมี
ใช่
พูดถึงกลิ่นก่อนกลิ่นที่ชอบเป็นสไตล์ไหน
หอยดิ้นจะชอบกลิ่นที่หวานหวานเลย
หวานเลยก็คือเป็นเหมือนลูกอม
ใช่ ใช่กลิ่นลูกอมหรือผลไม้อะไรอย่างเงี้ย แบบหวานเลย
ไหนขออาดมอันนี้ อันนั้นให้เอน่าไปลอง อืม อันนี้ก็จริงๆก็เป็นกลิ่นคล้าย
หวานไหม
ๆ กันที่ที่ชอบ
อืม
เออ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 กลิ่นอะไรเงี้ยคือฉันก็มีอันนี้เหมือนกันแต่ฉันยังไม่ได้ใช้ อืมจริง
อืม
ๆ ชอบกลิ่นคล้าย ๆ กันขนมขนมหวานหวานแอบมีกลิ่นแบบดอกไม้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ขนม
จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นโคเอใช่ไหม จะบอกว่าหมดทีไรอ่ะ ซื้อซ้ำตลอด ซื้อซ้ำซื้อเก็บไม่ว่าจะเป็นตัวไหนที่ออกมาเป็นสีชมพูสีเขียวมิ้นท์สีอะไรก็คือซื้อไปหมดเลย คิดแล้วว่าการใช้อันหนึงของเขาอะมันหอมปุ๊บก็กะว่าทุกอันของเขาที่ออกมามันก็คือหอมหมดใช่ก็คือจะซื้อมาเลย
ต้องหอมหมดอืม
อันนี้กลิ่นเหมือนจะแอบโตๆนิดนึง ไม่เด็ก
เออเอยแต่ก็ออกแบบ
เออ
ดอกไม้อ่ะเออ
เออ แต่ว่าอันเนี้ยจะฉีดเวลาแบบวันไหนรู้สึกอยากได้แบบความโตขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามีความแบบหวานๆอยู่อ่ะ ก็จะฉีดตรงนี้ กลิ่นที่หอมสดชื่น แล้วก็มันเป็นแบบจากดอกไม้สีขาว มันเป็นเกรปฟรุตมันเป็นเลมอนมันเป็นส้มแล้วก็แซมด้วยลูกแพรโอ้โหตายห่าเยอะมากส่วนอันเนี้ย
อ๋อ อืม
เป็นอะไรที่ชอบมากซื้อแล้วซื้ออีกหมดแล้วซื้อแล้วซื้ออีก แต่ว่าอันนี้ซื้อเป็นแบบที่มันมีโลชั่นด้วย อันนี้ลองดม อันนี้รู้สึกว่าหอมมาก มันหอมแบบบอกไม่ถูกเนาะมันไม่หวานจนเลี่ยนอะมันบอกไม่ถูกอะ
อืม อ๋อ พี่โฟใช้อันนี้เยอะบ่อยใช่ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะจะได้กลิ่นอันนี้แหละ
ใช่ เออใช้อันเนี้ยบ่อยสุดเล่านิดนึงไอเวอร์ซาเช่ตัวนี้ จริง ๆ มันออกมานานมากๆแล้วนะนานมาก
นานมากแล้วแต่อยู่จนถึงปัจจุบันได้อะแสดงว่ามันต้องแบบฮิตจริงอะ
ๆอันนี้เป็นน้ำหอมตัวท็อปของผู้หญิง เขาบอกว่าเป็นน้ำหอมที่สุดปังของ Versace เลยก็ว่าได้ ขึ้นแท่นว่าเป็นตำนานทุกคนควรจะมีว่ะ เป็นกลิ่น floral fruity ก็เหมือนเดิมเป็นแบบ
ผลไม
เออผ้ลไม้ดอกไม้หวานหวาน
ดอกไม้ เขาบอกว่ามันฉีดแล้วเซ็กซี่อันเนี้ยรู้สึกเซ็กซี่ไหม
ตายห่าใช้ตั้งแต่เด็กแล้วตอนเด็กๆก็คือเออเออเลยก็ไม่รู้ว่าตัวเองเซ็กซี่
เพราะว่าจุดเด่นคือเป็นหวานอมเปรี้ยวนิด
หวานอมเปรี้ยวหวานจากดอกไม้เปรี้ยวจากกลิ่นตัว ผสมกันเป็นเซ็กซี่ไปเลย รู้แล้วมันอารมณ์เหมือนแบบหอมมันเย้ายวนดอกเย้ายวนเออเนาะกูคิดเอาเองนะ
ๆเออเดี๋ยวอยู่
แต่ว่าไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะเจ้าเนี่ย
แล้วเราจะเอายังไงกับเอนะเหมือนเขาก็มีสามขวดของเขาอยู่เนี่ยแล้วเขาก็พยายามยื่นเข้ามาคุณผู้ชมเอาไงดีอะคะ
ให้รีวิว อ่ะกลิ่นนี้มันเป็นยังไงคะ
มันเหมือนสตรอเบอรี่ตรงนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะ
โอ
เป็นกลิ่น้สตรอเบอรี
ยกลิ่นสตรอเบอรี่ก็อยากเข้ากล้องอะค่ะไม่รู้จะทำยังไงดี
่ จริงๆ แล้วเป็น English pear นะคะ แต่น้องบอกว่ามันกลิ่นสตรอเบอรี่ แล้วมันหอมมากไหมคะอันนี้
มันหอมมาก
โอ้โหเอาบอกคุณผู้ชมว่ามันหอมขนาดไหน
มันหอมมากสำหรับสำหรับพี่ปูอ่ะ
สำหรับเด็ก
อ๋อ
โอ้โหหอมมากสำหรับพี่โฟ
โอ้ยท่าเขาหอมว่ะ
โอ้ มารีวิวแทนหมอมาเลยเหอะ acting เก่งกว่าอีกอะมา
ชอบซื้ออะไรที่มันเป็นแบบเป็นโลชั่นด้วยเป็นน้ำหอมด้วยที่มันมาเป็นเซตเดียวกันเลยอย่างนี้ คือจะบอกก่อนว่าตอนแรกที่สะดุดตาเลยคือสี เป็นคนชอบสีฟ้ากับสีแดงที่มันตัดกันอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันแบบ มันแฟชั่นมากมันเออใช่
มันน่ารักใช่ไหมอืม
อันนี้เป็นน้ำหอม มันมากับโลชั่นแบบนี้
เอ้ยแต่อันนี้หอมไม่เหมือนอื่นนะ
เออแต่นี่คือก็เหมือนเดิมดอกไม้เธอ
ไม่เหมือนอื่น
มันก็ไม่อยากกินอ่ะ
เฮ้ยหอมจนอยากกินเลยเหรอลูก
อันนี้เขาบอกว่ากลิ่นนี้จะสื่อได้ถึงความเป็นผู้หญิง วัยเยาว์วัยเยาว์ด้วยนะเว้ย
ว่ายาว
ไม่อยากจะมา
แล้วก็วางตัวดีด้วยนะกูใช้ไม่ได้แล้วอันนี้
ไม่อยากจะมา มันก็อยาก
เหมือนเดิม เป็นกลิ่นโทนดอกไม้ขาว ฉันคงชอบอะไรประมาณนี้แล้วแหละ
แสดงว่าพี่โฟชอบเออสงสัยพี่โฟชอบดอกไม้ขาวอะ
เอาจริงๆนะจะบอกว่าเป็นคนไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาก่อนนะ ว่าเราจะไปซื้ออะไรแล้วมันเป็นกลิ่นอะไรแต่ว่า รู้เลยว่าดมปุ๊บอะก็คือชอบรู้สึกมีความเป็นตัวเองมาก ๆ มีความแบบเหมือนอารมณ์น่าค้นหาหมดเลยนะเดาเดาเอานะ ประมาณนี้ส่วนของเอนี่ก็จะเป็นกลิ่นดอกไม้ขนมที่มันหวานเลยอะเอาอย่างนี้เราว่าสามกลิ่นเนี้ยมันเป็นอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบบ่งบอกความเป็นเรามากเราจะใช้บ่อยมาก
ไม้มา
มาเตไม่
อันนี้ก็บ่งบอกความเป็นเอนี่มาก
หน้าหน่อยได้ไหม มาเตไม่มีให้หน้าหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวขอ stop แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
อ่ะ stop หนึ่ง
อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นส้มแอปเปิลแล้วก็แมกโนเลีย
แต่อันนี้มีความแบบฉีดแล้วได้ความสดชื่นสดใสของวัน อันนี้คิดว่าเหมาะกับฉีดกลางวันไหมกลางคืนน่าจะไม่เหมาะ
ใช่ใช่ใช่ โอเค มาที่แอนนาซุย อันนี้เป็นรุ่น Fantasy Dream ก็คือเป็นเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้
เพ้อฝันอยู่ในโลกจินตนาการ
คือเป็นแบบเหมือนโลกแบบจินตนาการไม่มีจริงเลยกลิ่นก็เลยแบบเหมือนไม่มีจริงอะเพราะว่าฉีดแป๊บเดียวอะ
หาย
หายแต่ชอบมาก
เออ ส่วนอันนี้ Jo Malone
Jo Malone รุ่นนี้บอกว่าเป็นกลิ่นดอกไม้ผสมกับผลไม้และมีความเป็นกลิ่นเปลือกไม้แบบ woody ด้วย
หรอ
เขาบอกว่า
woody woody
น้ำหอมกลิ่นเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากวัยเด็กที่เขาวิ่งเล่นเก็บผลแบล็คเบอร์รี่อ่ะอยู่ในสวนของประเทศอังกฤษที่อะไรเงี้ย
มันต้องเป็นความทรงจำที่ดีของเขาคือวิ่งอยู่ในสวนปุ๊บแล้วได้กลิ่นประมาณนี้
เออ
โอ้โห
ตัวนี้ไม่หวานมาก แต่ว่าตัวนี้อยู่ทนมาก Jo Malone เขาขึ้นชื่อเรื่องติดทนเนาะ
แต่จริงๆไอ้พวก Jo Malone อ่ะเขาของเขาอะผสมกันได้นะซึ่งอย่างเงี้ยสมมติเอนี่มีสองกลิ่นนะเอนี่ฉีดทับกันอะมันก็จะเป็นกลิ่นใหม่ของเอนี่เลยของเอ
อันนี้ความรู้ใหม่นะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเคยเคยดูเหมือนกันเขาบอกว่า Jo Malone คือมีกลิ่นเฉพาะตัวของตัวเองคือสามารถฉีดผสมกัน แล้วก็จะเป็นกลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งได้อะ
เออจริง
มันก็จะเป็นกลิ่นอะไรที่ที่เราชอบอยู่แล้ว
เออใช่ใช่ใช่ เออกลินใหม่เลยอ่ะแล้วค่ะ
แต่ฉันคิดว่านะ อันไหนมันก็น่าจะซ้ำกันได้หมดหมายถึงน้ำหอมอะเดาเอานะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวฉันลองซิเออลองเอาสองอันนี้ผสมกันซิมึงว่ามันจะเป็นยังไง
เราผสมข้ามข้ามยี่ห้อเลยเหรอ
ข้ามสายพันธุ์ข้ามสปีชีส์ข้ามยี่ห้อกันไปเลยดูซิว่ามันจะเป็นยังไง สรุปเละ
ได้ไหม
อาจจะไม่ได้ มึงอาจจะไม่ได้ มึงน่าจะไม่ได้
เอองงไปเลยอ่ะ งงแบบ
เออไว้เลย
งงไปเลยอ่ะ มันเหมือนมันเพิ่มกลิ่นแอลกอฮอล์อะขึ้นมาเลยนะ
เออแอลกอฮอล์แบบฉุนกึกขึ้นมาเลยอะ
อืม
หรือว่าจริงๆต้องทิ้งไว้ก่อน อ่ะไม่รู้ ใครที่รู้บอกหน่อย
เบนบอกหน่อย
ไม่ต้องมาด่าว่าโง่ แค่เมนบอกกันว่าแบบอุ้ยพี่โฟคะต้องทิ้งไว้สองนาทีสามนาทีแล้วมันจะโอเคอะไรอย่างงี้ก็บอกหน่อย ส่วนเอาผู้ชายคนนั้นที่กูจะให้เขาเลือกกินไปไหนแล้ว เดี๋ยวฉันไปตามผู้ชายมาว่าถ้าเกิดจะโหวตจะโหวตให้ผู้หญิงคนไหนที่ฉีดกลิ่นไหน รอแป๊บหนึ่งอะแค่หกกลิ่นนี้เลยถ้าเกิดผู้หญิงคนที่ฉีดน้ำหอมกลิ่นเนี้ย คือจะหันไปมองเหลียวหลังทันทีเลย ถ้าเกิดได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเนี้ย
นี้ไม่ต้องฉีดก็ไม่เลือกแล้วเนี่ย
มึงไม่อยากดูแพ็กเกจกูหมายถึงว่าผู้หญิงเดินผ่าน
อืมอันนี้ฉุน อันนี้ฉุนไป
เออเอาแบบผู้หญิงเดินผ่านแล้วแบบเฮ้ยหันไปมองเลยอะ
อืม
นี่อีนี่เริ่มครบเลยไหม
นี่เหมือนแบบว่าเหมือนกาวหกอ่ะเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยด่าแบบว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เรารีวิวตามความรู้สึกของเราไง
โอ้โห อันนี้กินเหมือนผลไม้ดองเลยอะ
Jo Malone เป็นผลไม้ดองไปแล้วอ่ะ
อันนี้บูดปะเนี่ย อันนี้เสียปะเนี่ย
มึงลองฉีดก่อน มึงลองฉีดก่อน
เฮ้ยทำไมอันอันถ้าเดานะ อันเนี้ยกับอันเนี้ยน่าจะเป็นกลิ่นพี่โฟป่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยเดาเดี๋ยวค่อยเดา
อ่ะลองดูอะไร
เฮ้ยมันกลิ่นกลิ่นสารเคมีหมดเลยอ่ะกลิ่นแบบสเปรย์ฉีดผมอ่ะสามอันเนี้ยสเปรย์ฉีดผม
ไม่เอา ไม่อย่าเพิ่งรอให้แอลกอฮอล์มันจางก่อน
เออหรือว่ามันมันเพิ่งฉีดวะ
เออ
เออรอให้แอลกอฮอล์มันจางก่อน ที่พูดสรรพคุณมาทั้งหมด
จบเลย
สงสัยต้องฉีดแบบว่า ฉีดไว้ก่อนมั้ง
อ่ะลองฉีดไปก่อน
แล้วค่อยดม อะไรกลิ่นเหมือนขี้มูกอ่ะ ให้เลือกใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะลอง
ไม่ถามมาทุกอันเลยอ่ะ
อ่ะลองอันนี้ อันนี้ อันนี้อันเดียวกันเป็นโลชั่นอาจจะดีขึ้น
เราเปลี่ยนตัวคนเลือกไหม
โอ้ย
อุ้ย
ตัวดมกาวท่ามึงอะ
อันเนี้ยแหละอ่ะถ้าเลือกอันเนี้ยดีสุด
ผู้หญิงคนไหนเดินผ่านเอสมึงอย่าฉีดอะไรพวกนี้เลยนะ เอางี้ กูขอดูน้ำหอมเอสดีกว่าเอออ่ะขอดูน้ำหอมเอสดีกว่า
เออ
มาถึงน้ำหอมคุณผู้ชายกันบ้างนะคะ อันนี้คือ special เลยนอกเหนือ เราไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบรีวิวน้ำหอมผู้ชายนะ แต่ว่า
แต่เห็นเขาด่าเราเยอะ
เออ แต่ผู้ชายบูลลี่น้ำหอมผู้หญิงมาก คราวนี้เราจะดูกลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่เขาใช้บ้างนะคะ ว่าเป็นกลิ่นยังไง โอ้ยเป็นไฮโซนะคะ มีทั้งหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วก็มีทั้งกุชชี่เลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าผู้ชายติดแบรนด์เนม
เออ รู้เลยว่าไม่ได้ซื้อเพราะกลิ่น
ใช่ซื้อเพราะว่าแบรนด์เขาแท้ๆเลย
อืม
เราเริ่มจากอันไหนก่อนดี RS อยาก present ไหนก่อน
อันนี้น่าจะบูดไปแล้ว ใช้ตั้งแต่ม .4
มันยิ่งกว่าบูดอีกอะมันตายไปแล้วเลยอันเนี้ย
ใช้ตั้งแต่มสี่มึงยังอยู่ได้ไงอะ
ก็ปกติไม่ฉีดน้ำหอม บูดไปแล้วพี่ หยิบมานี่หนังติดแล้วเนี่ย ลองฉีดดิ
เดี๋ยวเนาะ
เดี๋ยวหมดละบูดฮะ
มึงกูว่ากลิ่นมันเพี้ยนไปแล้วอะเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วอะ
เออมันเพี้ยน ใช่
อ่ะต่อไปนี้บ้าง
อันนี้รู้เลยเพิ่งซื้อ
เขาไปซื้อโฟมีเหมือนกันตัวหนึ่งน่าจะคนละกลิ่นกับเอสเดี๋ยวลองดมดูนะคะ ว่ากลิ่นของผู้ชาย คนนี้เขาเป็นยังไง
หอมไหม ลองฉีดดิ
กูว่าอันเนี้ยไม่ใช่กลิ่นตัวดังของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
จริงเหรอ
กลิ่นเหมือนป้ากับแม่กูเลยอะที่เขาฉีดน้ำหอมอันนี้พูดตรงๆนะฉีดเหมือนป้ากูอะเอางี้
search เน็ตดิ อยากรู้ว่าส่วนผสมอะไร
คือพ่อกูอะจะฉีดน้ำหอมต่อเมื่อว่าเขาจะต้องออกไปทำธุระแล้วเวลาคนแก่ get ไหมใส่เชิ้ตใส่กางเกงสแล็กใส่เข็มขัดหนังแล้วก็จะมีกลิ่นน้ำหอมกลิ่นหนึ่งที่เขาจะฉีดคือเป็นกลิ่นเนี้ย
อืม ฉีดแล้วคิดถึงพ่อแม่ฮะ
โอ้อันนี้ถ้าเกิดเอฉีดมาแล้วเจอกูอะกูตกใจนึกว่าป้ากูมาหานะจริงๆ
รุ่นนี้เป็นกลิ่นของผู้ชาย
อ๋อมีหน้าเรา
แต่ลองฉีดแล้วเป็นยูนิเซ็ก
เราสองคนถึงไม่ชอบ
For Men เล็กน้อยโทนกลิ่นคือความสดชื่นเย็นๆ ตามที่คาดไว้
อ๋อกลิ่นแบบเย็น
ทิ้งท้ายด้วยกลิ่นเย็นๆ แบบ black tea เหมือนชาในแก้วน้ำเย็น
ๆ ชา
มีกลิ่นชาด้วยเหรอ
ชาอยู่ในแก้วน้ำเย็น บอกไม่ถูก
อุ้ยแต่คนลงว่าใช้กันเยอะมากเลยนะ
ผู้ชายแหละ
มันส่วนใหญ่มันจะเป็นผู้ชายซื้อ
ใช่น้ำหอมผู้ชาย
โอ้โห มัน โอ้โห
อะไรอ่ะโอ้โหเนี่ยโอ้โห
ได้เลย
จริงๆจะบอกว่าน้ำหอมมันแล้วแต่ความชอบจริงๆ เพราะว่าตอนที่ไปลองอ่ะ ก็ลองแบบเยอะมาก
อืม อืม
หลุยอ่ะไปจำได้ป่ะคือลองแบบเยอะมาก ดมจนแม่งจะจะร่วงตรงนั้นเลยอยู่แล้วอ่ะแต่คือแบบถามเขาว่าอันไหนขายดีเขาก็บอกอันนี้แต่คือดมแล้วไม่ชอบมันอยู่ที่จมูกคนมากกว่า
ก็คือมันชอบอะไรที่มันแบบสดชื่น
ไม่ใช่รุ่นฮิต
อ่าใช่
เลยไม่มีกลิ่นดอกไม้ เพราะว่าอย่างเนี้ย
อืม
มันอึบไปหน่อย เนี่ยกลิ่นมันแรงอ่ะผู้หญิงต้องใช้น้ำหอมแรงๆเหรอคืออะไรอ่ะเหงื่อออกกันเยอะเหรอจักรแล้เหม็นเหรอหรือยังไง
โอ้โห
ไม่อยากแค่อยากรู้ว่าคือกลิ่นกลิ่น
ไม่มีใครเขาฉีดน้ำหอมที่จักรแล้ค่ะ
โอ้
กลิ่นมันแบบว่าแหละคือเคยอย่างเคยเดินผ่านผู้หญิงเงี้ย
โห
เออ
คือบางคนก็โอเคนะคือเดินผ่านแล้วแบบวิอื้อหือตัวอะไรเราต้องหันไปมองก่อนว่ากลิ่นแรงมากอะไรเงี้ยมันมันก็มีไง
เออ
หญิงเขาไม่ค่อยรู้ด้วยว่าเวลาที่เขาฉีดน้ำหอมอะส่วนหนึ่งบางคนแม่งทาครีมมีกลิ่นครีม ใส่ผมมีกลิ่นผมเราไม่ฉีดอะไรแบบนึกออกปะ
ปกติกูทำอย่างนั้นแหละกูชอบเยอะๆเออ
จริงเหรอ
ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงจะเลือกซื้อน้ำหอมสักขวดหนึ่งเอสแนะนำมาไหนในหกขวดนี้
อันนี้
อ๋อเขาเลือกมิวมิว
อ่ะ ผู้หญิงคนไหนที่อยากให้ผู้ชายแบบเอสโหวตก็ซื้อมิวมิวแล้วกันนะคะ
แพงปะวะ
เพราะว่าทั้งหมดเนี้ยมิวมิวอ่ะก็คือไม่หวานที่สุดแหละจริง
ใช่
อ่าเออก็เป็นผู้ชายไง
ไม่ค่อยหวาน ตามนั้นชาวเน็ต ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าเกิดไม่ชอบเอสเมนด่าได้เลยนะคะโอเค
เอา
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ คงได้ความรู้กันแหละ อ่ะ มองกล้องสวัสดีชาวเน็ต
กล้องอยู่นี่
นี่
สวัสดีคุณผู้ชมพูดตรงมาใต้นะ
อะไรนะ
ๆอ๋อเขาจะสวัสดีคุณผู้ชม
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
มันอร่อยไหมคะ กินแล้วมันอร่อยมากไหมคะเนี่ย
อร่อยมากค่ะ
อ๋อ มันว้าวเลยไหมอันเนี้ย
มาเลย
โอ
ว้าวเลยเหรอ
้
ใช่
โอ้
มันเป็นน้ำรสอะไรอ่ะ
งานรับสตรอเบอรี่
เหรอ
ใช่
ที่เห็นคือน้ำเปล่านะ
กันตะเต็กตรงนี้นะ
อ๋อการแสดงของเอน่าเลิศ เลิศ เดี๋ยวเข้าสังกัดพี่ตุ้ย เลิศอืมมีฝนอ่ะ ดม
Imagination เบาบางเหมือนล่องลอยในอยู่ใน.
ใช่มันคือกลิ่นห้องน้ำ